น้ำป่าไหลทะละหลากมาเร็วขนาดครับ จะเข้าในบ้านแล้วนะครับ บ้านหลังโน้นนั่นถึงแล้วนะครับ เข้ามาในบ้านแล้ว ตอนนี้ฝนยังตกหนักอยู่นะครับ รีบเก็บข้าวเก็บของขึ้นสูงก่อนเด้อครับเด้อ ตกไม่หยุดไม่ยั้งเลย ตกทั้งวันทั้งคืน ยกครัวขึ้นที่สูงก่อนนะครับ เย็นขึ้นยองข้างบน น้ำไหลเข้าหน้าบ้านแล้วนะครับ น้ำมาเร็วมาก บ้านหลังโน้นก็ท่วมแล้วนะครับ น้ำอะไรเยอะแยะอย่างนี้ โอ้ย พระพิรุณเอ้ย ย่างก่อนเด้อ มาแค่นี้ก่อนเด้อ อย่าไปมาอีกแล้ว เก็บอะไรไม่ทันแล้ว มาติ๊กๆ โอ้ย ไม่ไหวแล้วเด้อ เหนื่อยแล้วเด้อ ตั้งแต่เจ๊าตี 5 มา บ่ได้พักได้ผ่อนกำเตื้อ เก็บคอกเก็บครัวติ๊กๆ บึดอันหนึ่ง บึดอันหนึ่ง เอ้ย บ่อปลาก็เรียบร้อยแล้ว เละตุ้มเป๊ะไปหมด เก็บคอกเก็บครัวขึ้นที่สูง อิดก็อิด เหนื่อยตะ โอ้ย ไม่มีตี้อยู่แล้ว น้ำมันนักหนาอย่างนี้ ที่อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ตำบลบ้านสา ภาพที่เห็นนี้เป็นบ้านแป้นหมู่ 6 นักหนาปะปานเลยเด้อ สายไฟก็หย่อนยานลงหมด มาเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะหยุดเมื่อไหร่ ต้นมะละกอก็จะมิดแล้วครับ เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นเด้อครับเด้อ นี่ที่แจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับ บ้านแป้นตำบลบ้านสา น้ำไหลมาจากเขื่อนกิ่วคอหมาเด้อครับเด้อ น้ำไหลไปแล้วนะครับ เขื่อนกิ่วลมระวังเด้อครับเด้อ ในเมืองจังหวัดลำปางระวังเด้อครับเด้อ น้ำเหนือมาแล้วครับเด้อ เอาอะไรไม่ทันแล้ว โอ้ เอาหยังบ่ตันแล้วครับเด้อ มาเร็วขนาด เก็บของเก็บครัวบ่ตันแล้ว ตังใต้ระวังเด้อครับเด้อ น้ำเหนือมาแล้วครับเด้อ มาติ๊กๆ ฝนก็ตกบ่หยุดบ่ยั้งเด้อ คนลำปางระวังนะครับเด้อ เก็บข้าวเก็บของขึ้นที่สูงก่อนเด้อครับเด้อ เขื่อนกิ่วลมปล่อยน้ำมาเยอะแล้วครับ เขื่อนกิ่วคอหมาก็ปล่อยมาเยอะแล้วครับ เขื่อนกิ่วลมก็ปล่อย ชาวลำปางอยู่ที่ลุ่มระวังเด้อครับเด้อ